วันนี้ลองมาดูวิธีการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ในราคา แปดสิบ บาทกันนะครับ หลังจากล็อกเข้ามาในแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างประมาณใกล้ๆตรงกลางจะมีคำว่าบริการให้กดที่ตรงนั้น พอกดตรงนั้นเสร็จแล้วมันจะเขียนคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล GLO ก็กดตรงนั้น แล้วมันก็จะเปิดแอปเกี่ยวกับการซื้อขายลอตเตอรี่ อพอมาถึงตรงนี้สังเกตดูด้านบนทางด้านซ้ายจะเขียนคำว่าซื้อสลากดิจิทัล กดตรงนั้น ก็จะสังเกตว่าไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าดูให้ดีด้านบนมันจะมีแถบที่เรียกว่าร้านค้ากดตรงที่ ร้านแถบร้านค้านั่น แล้วมีร้านค้าให้เลือกมากมาย นะครับ เราจะเลื่อนไปดูร้านค้าต่างๆ หรือเราจะกดค้นหาร้านค้าตรงนั้นก็ได้ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อร้านค้าไป แต่ในที่นี้จะเลื่อนไป จะลองเลือกมาสักร้านค้าหนึ่ง ซึ่งอาจจะเรียกว่า ครัวนงลักษ์แล้วกันจะเอาด้านบนนี้ครัวนงลักษ์แล้วก็กดที่ดูร้านค้า พอมาถึงตรงจุดนี้เราอยากจะได้หมายเลขอะไร จะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังสองตัวหลังเราก็เลือกตำแหน่งของอหมายเลขที่เราต้องการในที่นี้จะลอง เลือกสองตัวหลังแล้วกัน สองตัวหลังก็จะเลือกหมายเลขห้าสิบสาม แล้วก็บอกว่าค้นหาตัวเลข มันก็จะขึ้นมาให้ ว่ามันจะมี ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ต่างๆซึ่ง ก็คนที่ซื้อลอตเตอรี่ประจำก็จะเข้าใจในที่นี้จะลองเลือกว่าขอซื้อชุดที่หนึ่งงวดที่ยี่สิบสี่หมายเลขหนึ่งหกแปดสามห้าสามในราคาแปดสิบบาทก็กดตรงคำว่าเลือก ตอนนี้พอหลังจากเราเลือกไปแล้วแล้วเกิดเปลี่ยนใจเราก็กดคำว่าเอาออก นะครับแต่ในที่นี้จะลองดูกดเลือกตัวนี้ละจะเอาแล้วก็ ข้างล่างจะสังเกตเขาบอกว่ากรุณาชำระเงินภายในซึ่งคุณมีเวลาสิบห้านาทีในการตัดสินใจ ในที่นี้จะลองทำทีเป็นเหมือนว่าจะซื้อสลากตัวนี้ก็กดตรงคำว่าตรวจสอบสลาก พอมาตรงนี้ถึงขั้นนี้เขาก็จะบอกว่า ข้างล่างจะเขียนว่ายอดชำระทั้งหมดแปดสิบบาทแต่พอมาถึงจุดนี้อยากจะเปลี่ยนใจไม่เอาสลากไปนี้ก็กดตรงคำว่ากดออกหรืออยากจะเพิ่มสลาก ขึ้นมากกว่าหนึ่งใบซึ่งสูงสุดแล้วจะซื้อได้ถึงถึงยี่สิบใบ ก็ถ้าหากว่าต้องการซื้อสลากเพิ่มก็กดตรงเครื่องหมายบวกและที่เขียนคำว่าเพิ่มสลากแต่ในที่นี้จะเอาละจะเอาแค่ใบเดียวก็กดตรงด้านล่างเขียนว่าที่เขียนว่าชำระเงิน แล้วตอนนี้มันก็จะบอกว่าใน G Wallet เนี่ยมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ซึ่งพอเพียงที่จะซื้อสลากใบนี้ แล้วก็กดตรงยืนยันชำระเงิน แต่ว่าด้วยว่านี่เป็นเพียงการทดลองการทำให้เห็นวิธีการซื้อขายแบบง่ายๆ ก็จะขอไม่ขอไม่ซื้อสลากตัวนี้แล้วกัน ก็จะยกเลิกสลากตัวนี้ไป ซึ่งการซื้อขายสลากดิจิทัลออนไลน์ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ